เอาเจ้าบ่าวออกก่อนเถอะเนาะ แห่เจ้าบ่าวรุ่นใด รุ่นเฮือเฮิมบ่ บ่สน เอา มึงห่างไกลเนาะ เฝ้าแน่
ห่างไกลบ่นี่
เอ้ย ยังเป็นกิโลเนาะ
โอ้ย ไกลนะ ย่างไกลแท้ ฮอด 4 โมง เพื่อฮอด 5 โมงพอดีละ
แห่ก็ยังบ่ให้มาจักเทื่อ เขาขึ้นรถไป
ทั้งสองอย่าง เครื่องเลี้ยงควาย เครื่องสิไปหาเจ้าสาว เคลียร์ทางไง เคลียร์ทางไง เอาบ่พอเนาะ โอ้ย ไปแม่ครัวเนาะ หาเด้อ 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 หาเครื่องเสียงไง
จะมาอยากเฝ้าเว้ย
ไม่สิรู้แตกกันไว้ข้างหลัง เอ้ย ข้าง
ผมโดนความร้อนทุกวัน ต้องใหม่ โดฟ เปปไทด์ Intense Repair ให้ผมกลับมาสุขภาพดีเหมือนไม่เคย
เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะ บ้านเจ้าสาว